สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Yai Lam PaTum DIY กับการพับเหรียญโปรยทานนะคะ เหรียญโปรยทานดอกเล็กๆน่ารัก แล้วก็พับง่ายด้วยค่ะ เหรียญโปรยทานดอกนี้มีสองกลีบนะคะ เรามาดูที่อุปกรณ์ของเรากันเลยนะคะ ริบบิ้นเบอร์สอง กรรไกรไม้บรรทัดนะคะ ตังเหรียญเราจะใส่ตังเหรียญทีหลังนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ แล้วก็ คอมเมนต์แนะนำติชมคลิปของยายหล่ำได้นะคะ เริ่มจากริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นให้เฉียง ความยาวริบบิ้นเส้นละ แปดสิบห้า เซนติเมตร เรามาเริ่มพับฐานสี่กันนะคะ เริ่มจาก พับอีกด้านหนึ่งนะคะลงมา ให้ปลายริบบิ้นยาวเหลื่อมกันประมาณ สาม เซนติเมตร ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ กดทับอีกด้านหนึ่ง กดให้แน่นเลยค่ะ เราใช้ปลายริบบิ้นที่มีความยาวนะคะ อยู่ด้านบนเวลาเราพับ ลักษณะนี้นะคะ อยู่ด้านบน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็แนะนำติชมคลิปของยายหล่ำได้นะคะ เริ่มจากทำฐานสี่ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองคาบทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคาบทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่เส้นสุดท้ายใช้ด้านที่เรากดทับสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง แล้วก็ใช้มือล้วงเข้าไปในช่องไปคล้องเอาสองเส้นด้านหน้าเข้ามาในช่อง แล้วก็ดึงจัดริบบิ้นให้เป็นฐานสี่ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราใช้ริบเส้นริบบิ้นด้านบนนะคะ ทั้งสี่เส้น เราจะทำฐานแปดเริ่มจากเส้นด้านล่าง ซ้ายล่างพับขึ้นไปเฉียงขวา กดทับฐานริบบิ้นตรงนี้นะคะ ขวาล่างพับขึ้นไปเฉียงซ้าย ขวาบนพับลงมา เฉียงซ้าย เส้นสุดท้ายนะคะ ซ้ายบนพับลงมาสอดในช่องนี้ แล้วก็ดึงเส้นริบบิ้น ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ กดทับฐานริบบิ้น ให้แน่นเลยนะคะ ต่อไปเรานับริบบิ้นสี่เส้นฝั่งซ้ายมือเริ่มจากเส้นด้านบนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับเส้นริบบิ้น ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นไปด้านขวา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับ เส้นที่สี่ทับลงไปลักษณะนี้นะคะ นี่เรามีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน สี่เส้นด้านล่าง ต่อไปเป็น วิธีการสลับริบบิ้นนะคะ โดยวางริบบิ้นเส้นด้านบนลงไปเส้นแรก วางลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จับขึ้นมาเส้นด้านล่างขึ้นมาทับ เส้นที่สองเราจะวางทั้งหมดห้าเส้นนะคะ วางเส้นด้านบนลงไปแล้วก็จับเส้นด้านล่างขึ้นมาทับ เส้นที่สี่ เส้นที่ห้าเส้นสุดท้ายนะคะ วางแล้วก็เรามีริบบิ้นที่เราจะสอดสามเส้น สอดในช่องนี้นะคะ ช่องที่หนึ่งดึงออกมานะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้เส้นด้านล่างเป็นเส้นที่หนึ่ง สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง แล้วก็ดึงเส้นริบบิ้น เส้นที่สอง สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เบี่ยงปลายริบบิ้นให้โผล่ในช่องที่สอง แล้วก็ดึงเส้นริบบิ้น เส้นที่สาม สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เบี่ยงปลายริบบิ้นให้โผล่ในช่องที่สาม แล้วก็ดึงเส้นริบบิ้น จับ จัดทรงนะคะ ให้เป็นลักษณะทรงกลมลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราพลิกด้านริบบิ้น เราคอยระวังอย่าให้ฐานริบบิ้นเราบิดนะคะ ฐานริบบิ้นเราตรงนี้อย่าให้บิด เราจะนับริบบิ้นสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ แต่เรานับจากฝั่งด้านล่างฝั่งซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ จับปลายริบบิ้นเส้นที่หนึ่งโค้งไปวางในช่องของเส้นที่สี่ นะคะ ลักษณะนี้เรามีช่อง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้านะคะ เราจะนำริบบิ้นฝั่งซ้ายไปวางตามลำดับ เราจะวางทั้งหมดห้าเส้นนะคะ เส้นที่สอง ระวังอย่าให้ฐานริบบิ้นเราบิดนะคะ เส้นที่สาม วางตามช่องตามลำดับ เส้นที่สี่ ใช้มือจับปลายริบบิ้นด้านล่างไว้นะคะ เส้นที่ห้า โค้งมาวางเส้นด้านหน้าลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จับ เส้นริบบิ้นไว้ เรามีริบบิ้นที่จะสอดสามเส้น เราใช้เส้นด้านบนนะคะ สอดก่อน ในช่องที่หนึ่ง เส้นที่สองสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง สอดผ่านเข้าไปในช่องที่สองแล้วก็เบี่ยงปลายริบบิ้นให้โผล่ในช่องที่สอง เส้นที่สามสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง แล้วก็สอดผ่านเข้าไปในช่องที่สาม ต่อไปลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราพลิกด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะสอดริบบิ้นตามแนวริบบิ้นนะคะ อันนี้เส้นแนวริบบิ้น เราจะสอดลอดผ่านสามเส้น สอดตามลำดับนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้น โดยสอดลอดผ่านสามเส้นลักษณะนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สอดเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตามที่เราถนัด สอดให้ครบทั้งแปดเส้น ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ระวังสุขภาพนะคะ คนที่มีเด็กเล็กแล้วก็คนผู้สูงอายุ ดูแลกันดีๆนะคะ ต่อไปเราจะดึงเส้นริบบิ้นนะคะ ดึงวนรอบเหรียญโปรยทาน ดึง จนรู้สึกว่าเหรียญของเราแน่นกระชับนะคะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญนะคะ โดยสอดเข้าไปในช่องด้านหลังแล้วก็ดันเหรียญเข้าไปเลยเมื่อรู้สึกแน่นกระชับดีแล้วเราพลิกด้านริบบิ้นขึ้นมานะคะ เราจะทำกลีบ
我去偷。
เริ่มจากเส้นนี้นะคะ โค้งลงมาด้านล่าง แล้วก็กลับปลายริบบิ้นขึ้นไปลักษณะนี้นะคะ ดึงลงมาแล้วก็จับปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไป โค้งลักษณะนี้แล้วก็ดึง กลับปลายริบบิ้นลงมาสอด ในช่องนี้นะคะ แต่ให้ปลายริบบิ้นโผล่ในช่องฐานที่เราสอด กลับปลายริบบิ้น สอด สอด แล้วก็ให้ปลายริบบิ้นโผล่ในช่องฐานที่เราสอด ลักษณะของกลีบนะคะ โค้งริบบิ้นลงมาแล้วก็กลับปลายริบบิ้นขึ้นไปลักษณะนี้นะคะ แล้วก็กลับปลายริบบิ้นไปด้านหลัง สอดในช่องที่สอง ให้ปลายริบบิ้นโผล่ใน ฐานที่เราสอด เออเออ เมื่อสวยงามดีแล้วเราพลิกด้านมาด้านหลังนะคะ สอดเก็บปลายริบบิ้น สอดตามแนวริบบิ้นให้ปลายริบบิ้นโผล่ในช่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลอดผ่านสามเส้นนะคะ กลีบที่สองพับลงมาลักษณะนี้นะคะ บิดลงมา ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้น ให้ลักษณะหงายนะคะ ลักษณะนี้ แล้วก็สอด ให้ปลายริบบิ้นโผล่ในช่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลักษณะของกลีบที่สอง โค้งลงนะคะ ให้พ้นกลีบแรก แล้วก็หงายริบบิ้น สอดตามแนวริบบิ้นเลย เราตัดปลายริบบิ้นที่ สอดซ้อนกันขึ้นมาได้เลยนะคะ เมื่อพับเสร็จแล้วก็จัดแต่งกลีบให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยน่ารักนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยายหล่ำจนจบอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แนะนำติดชมคลิปของยายหล่ำได้นะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ